สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะเรียนหน่วยขนาด รูปร่าง รูปทรงค่ะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้รูปทรงต่างๆมากมายเลยค่ะ เช่น รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม และรูปหัวใจ ซึ่งรูปต่างๆอยู่ข้างหลังคุณเจนี่เองค่ะ เห็นไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับหน่วยนี้นะคะ คุณครูเจก็มีเพลงค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับรูปทรงต่างๆค่ะ มาให้เด็กๆฟังนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
พร้อมแล้ววงกลม
คงหมุนวนกลับมาทางเดิม คงหมุนวนกลับมาทางเดิม วนและคงหมุนมาที่เดิม
ฉันคือวงกลมจัตุรัสขึ้นและลงให้ยาวพอกันขึ้นและลงให้ยาวพอกันลงและขึ้นให้ยาวเท่ากัน
ฉันจัตุรัส
สามเหลี่ยม
ขึ้นให้สุดหักเป็นแนวลงขึ้นให้สุดหักเป็นแนวลงขึ้นให้สูงลากแนวพุ่งลง
ฉันนั้นคือสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สั้นและยาวอยู่คนละแนวสั้นและยาวอยู่คนละแนวยาวและสั้นไว้คนละแนว
ฉันสี่เหลี่ยมผืนผ้า
วาดรูปทรงโหอาวงรี
โค้งหมุนไปให้มันยาวๆโค้งหมุนไปให้มันยาวๆทำทางโค้งให้มันยืดยาว
ฉันคือวงรีดาวคำและตัดทะแยงไปมาคำและตัดทะแยงไปมาตัดและคำทะแยงเข้ามา
ฉันคือดาว หัวใจสองยอดเนินไต่เดินกันไปสองยอดเนินไต่เดินกันไปต้องไต่สองยอดเนินขึ้นไป
ฉันคือหัวใจข้าวหลามตัด
พุ่งขึ้นไปขุดลงบนดินพุ่งขึ้นไปขุดลงบนดินเริ่มจากพุ่งและลงใต้ดิน
ฉันคือข้าวหลามตัด วาดรูปทรงเย้
ฟังเพลงกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ในขณะที่เด็กฟังเพลงเด็กๆก็จะได้เรียนรู้รูปทรงต่างๆ เช่น วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม รูปหัวใจ เป็นต้นนะคะ กิจกรรมต่อไปค่ะ เป็นกิจกรรมสนุกมากเลยค่ะเด็กๆ ซึ่งครูเจได้หามาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ กิจกรรมในวันนี้ค่ะครูเจก็จะมาพาเด็กๆสร้างรูปแทนแกรมค่ะ แทนแกรมนะคะจะประกอบไปด้วยรูปทรงเลขาคณิตจำนวน เจ็ดชิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีวิธีการทำอย่างไร ตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำกิจกรรมนะคะคุณครูเจขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจดูนะคะ แล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์ให้ครบค่ะ ไปดูกันเลย อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการสร้างแทนแกรม หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ ค่ะ สอง ดินสอ สาม ยางลบ สี่ ไม้บรรทัด ห้า กรรไกร และ หก สีไม้ค่ะ และเมื่อเด็กๆจัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเราเริ่มไปทำกันเลยค่ะ หนึ่ง ค่ะ เด็กๆหยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมา หนึ่ง แผ่นค่ะ
อันที่หนึ่งก่อนเราจะต้องเริ่มทำสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะทำยังไงก็พับมุมเนื้อเหมือนกับที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆพับมุมค่ะพับมุมเนาะจะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ขีดออกเอาไม้บรรทัดดึงออกหรือว่าถ้าใครอยากจะให้เรียบร้อยก็เอากรรไกรตัดหรือใช้คัตเตอร์ตัดก็ได้นะคะอ่าปึ๊บมาแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เส้นตรงกลางสิ่งที่เราจะทำก็คือพับค่ะพับให้สวยๆเนอะตอนนี้นะคะเราก็จะได้สองเส้นเนอะคือเส้นตรงกลางเส้นหนึ่งแล้วก็เส้นตรงนี้เส้นหนึ่งทีนี้พับครึ่งค่ะแล้วก็พับครึ่งอีกข้างหนึ่งเนอะมีสี่ด้านอ่าพอเราแบ่งสัดส่วนแล้วเราก็เริ่มมาวาดรูปค่ะตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นลายเส้นนี้เนอะขีดเส้นตามลายเส้นนี้เลยค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบพับกระดาษใช้ไม้ฉากแทนก็ได้ใช้ไม้โปรเทคเตอร์แทนก็ได้นะคะก็คือมุมสี่สิบห้าองศาเนอะวาดตึ๊ดอ่าได้แล้วนะคะเส้นหนึ่งแล้วก็วาดตามเส้นเส้นตรงนี้อีกเส้นหนึ่งค่ะถ้าอยากจะให้ตรงรอยก็พับก่อนอย่างนี้เนอะแล้วก็วาดขีดตืดตอนนี้เราได้สามเหลี่ยมใหญ่สองอันละสามเหลี่ยมใหญ่เบอร์หนึ่งสามเหลี่ยมใหญ่เบอร์สองหลังจากนั้นเราจะมาวาดรูปทรงอื่นๆค่ะแล้วจุดตรงนี้เนาะตรงกลางนะคะแล้วก็จุดตรงนี้ไว้ตรงกลางเนะจุดข้างบนจุดข้างบนตรงกลางแล้วก็จุดตรงนี้ตรงกลางหลังจากนั้นก็ตีเส้นที่เราจุดไว้ค่ะสองอันอ่ะอันนี้จะได้สามเหลี่ยมกลางค่ะเป็นสามเหลี่ยมอันที่สามเนอะแล้วก็ถ้าจะเอาสามเหลี่ยมเล็กจุดตรงกลางตรงนี้ค่ะจุดตรงนี้เนาะจุดตรงกลางข้างล่างนะแล้วก็เล็งมาค่ะจากจุดตรงนี้มาจุดตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องวาดมาถึงตรงนี้นะคะวาดแค่มาถึงตรงนี้อ่าสามเหลี่ยมเล็กเบอร์เบอร์สี่โอเคแล้วเราก็จะมาหาสามเหลี่ยมเล็กอีกรูปหนึ่งค่ะอ่าวาดตรงนี้ตามแล้วเส้นพับตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ตรงนี้เนาะเป็นสามเหลี่ยมเล็กแล้วก็ตามเส้นนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าแบบมันไม่ขนานหรืออยากจะทำให้มันขนานก็ไม่ชัวร์ก็พับครึ่งค่ะพับตามแนวเดิมเนาะพับตามแนวเดิมพับครึ่งปึ๊บอ่าเส้นนี้ขีดเลยค่ะ ขีดตรงนี้ เอานี้ขึ้นมาหน่อยเนอะมันจะได้ตรง อ่า อันนี้จะได้สามเหลี่ยมเล็กอันที่ห้า แล้วก็ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสอันที่หก แล้วก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอันที่เจ็ดค่ะ ก็ได้เจ็ดอันแล้ว ตัดตามรอยเลยนะคะ ระบายสีตามใจชอบ แล้วเราก็จะได้แทนแกรมมาเล่นกันแล้วค่ะ
เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆใช้สีไม้ระบายให้สวยงามค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆหยิบกรรไกรขึ้นมาค่ะ ตัดตามรอยได้เลยค่ะ เด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่า แทมแกรมของเรามีจำนวนเจ็ดชิ้นหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะคะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะ ชิ้นที่สองค่ะ ชิ้นที่สามค่ะ ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้า ชิ้นที่หก และชิ้นที่เจ็ดค่ะ ครบไหมคะเด็กๆ ถ้าครบแล้ว เดี๋ยวเราจะมีวิธีการเล่นแทนแกรมมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆสามารถเอารูปทรงเลขาคณิตทั้งเจ็ดชิ้นนะคะ มาต่อเป็นรูปต่างๆได้ดังนี้ค่ะ ไปดูกันเลย รูปแรกค่ะ รูปคนกำลังวิ่งค่ะ รูปที่สอง รูปกระต่ายค่ะ รูปที่สาม รูปเป็ดค่ะ รูปที่สี่ รูปแมวนั่นเอง รูปที่ห้า รูปห่านค่ะ รูปที่หก รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปที่เจ็ด สี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปที่แปด สี่เหลี่ยมคางหมู รูปที่เก้า สี่เหลี่ยมด้านขนาน และรูปที่สิบ รูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมแทมแกรมที่ครูเจนำมาให้ในวันนี้ คงจะถูกใจเด็กๆมากๆเลยนะคะ และคุณครูเจขอฝากกิจกรรมนี้ค่ะ ให้เด็กไปลองทำกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน แล้วส่งรูปมาทางกลุ่มกลุ่มไลน์ห้องเรียนของเรานะคะ คุณครูเจอยากรู้ว่าเด็กๆแต่ละคนจะมีการออกแบบแทมแกรมเป็นรูปอะไรบ้าง อย่าลืมส่งรูปภาพมาร่วมสนุกกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย